วันนี้ค่ะได้รับรถมาจากศูนย์เลยค่ะ เข้ามาติดตั้งค่ะ เป็นตัวเพลาลอย Isuzu ค่ะ เบรกมือพร้อม เอ บี เอส ค่ะ วันนี้ลูกค้าค่ะใช้เป็นตัวแหนบ ยี่สิบ มิลค่ะ ด้านละ ห้า แผ่นนะคะ สองตับเนาะ แล้วก็ในส่วนของกระทะค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นกระทะแม็กของเลนโซนะคะ ก็เป็นขอบ สิบห้า เช่นเดียวกัน ส่วนยางหน้าค่ะลูกค้าก็เปลี่ยนนะคะ เป็นใช้เป็นขอบ สิบแปด เนาะ แล้วก็ใส่เป็นกระทะล้อแม็กด้วย วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูของแถมจาก RAKUDA เพลาลอยนะคะว่าแถมอะไรให้กับลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ RAKUDA เพลาลอย แต่วันนี้ค่ะเป็นสาขาของตลาดน้อยนะคะ วันนี้ค่ะได้รับรถมาจากศูนย์เลยค่ะ เข้ามาติดตั้งค่ะ เป็นตัวเพลาลอย Isuzu ค่ะ เบรกมือพร้อม เอ บี เอส ค่ะ วันนี้ลูกค้าค่ะ จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะทำช่วงล่างครบเซ็ตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
I swear to God, I've been at it for a minute. Climbing to the top, and this music was my ticket. Found a way to grind, turn a passion to a business. No limit, I'ma get it, having millions as a witness. Uh.
ค่ะในส่วนของช่วงล่างของรถคันนี้เนาะ ISUZU D-MAX ค่ะลูกค้าค่ะติดตั้งเป็นเพลาลอยรุ่นเบรกมือพร้อม เอ บี เอส เลยค่ะคันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของแหนบค่ะ ลูกค้าค่ะใช้เป็นตัวแหนบ ยี่สิบ มิลค่ะ ด้านละ ห้า แผ่นนะคะ สองตับเนาะแล้วก็ในส่วนของโช้คค่ะ ลูกค้าใช้เป็นโช้คค่ะ แกน ยี่สิบ มิลค่ะใช้เป็น สี่ ตัวค่ะ คือเรียกว่าโช้คไขว้นั่นเองค่ะ
See you at the top, just let me teach you. Yeah, I'ma be a high roller, move forward in the battle like soldier. In the game like closer, I'll be at the top of the chain straight on.
ค่ะและในส่วนของยางของรถคันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นยางบรรทุกหนักค่ะมิชลิน สองสองห้าทับหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระทะค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นกระทะแม็กของเลนโซนะคะ ก็เป็นขอบ สิบห้า เช่นเดียวกัน ส่วนยางหน้าค่ะลูกค้าก็เปลี่ยนนะคะ เป็นใช้เป็นขอบ สิบแปด เนาะแล้วก็ใส่เป็นกระทะล้อแม็กด้วย อันนี้ก็คือจัดหนักจัดเต็มค่ะ เปลี่ยนใหม่หมดทั้งเซ็ตเลย
Change our whole world, yeah, we steer it. Getting lost in the things that make us all worth hearing. Uh.
โอเคค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่ารถนี้ค่ะ เป็นรถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกจากศูนย์เลย ก็คือทำหนักจัดเต็มไปเลยทั้งคันค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูของแถมจาก RAKUDA เพลาลอยนะคะว่าแถมอะไรให้กับลูกค้า วันนี้ทาง RAKUDA เพลาลอยค่ะ ก็เลยแถมเป็นตัวฝาครอบดุมค่ะ ลายพิเศษเลยค่ะ สวยๆ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะคะว่าล้อแม็กสีอะไรแล้วก็ฝาครอบดุมที่ทาง RAKUDA แถมให้เป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่า RAKUDA เพลาลอยค่ะ จัดหนักจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าเคสนี้ก็คือจะแถมในส่วนของน็อตนะคะ เป็นน็อตไทเทสี blue ค่ะ อันนี้ก็เป็นน็อตหกตัวเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของฝาครอบดุมค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นลายดาวไทเทเหมือนกัน อันนี้นะคะ ก็ราคาพันกว่าเลยค่ะ อันนี้แถมให้ฟรีๆกับลูกค้าเคสนี้ค่ะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ การดูแลของเราก็รับประกันไม่ว่าจะเป็นกระทะ เป็นในส่วนของเพลาลอย เรามีการรับประกันให้กับลูกค้าแน่นอน อย่างการรับประกันนะคะ ถ้าเป็นเพลาลอยเรารับประกันหนึ่งปีค่ะให้กับคุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดแจ้งให้กับคุณลูกค้าในแต่ละเคสที่มาติดตั้งเนาะ ส่วนการรับประกันของกระทะก็เราจะมีระยะเวลาให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีใบรับประกันมอบให้ค่ะ
I got all the voters.
ค่ะสำหรับเคสลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเคสไหนนะคะ ถ้ามาติดตั้งกับทาง RAKUDA เพลาลอย ไม่ว่าจะเป็นสาขาตลาดน้อย หรือสาขาตลาดไทยค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วค่ะ ของอะไหล่ทุกชิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลาเดิม ยางกระทะ หรือว่าจะเป็นคานไขว้แหนบหรือว่าอะไรก็ตามค่ะ ทาง RAKUDA เพลาลอยนะคะ คืนให้ลูกค้าครบหมดเลยทุกชิ้นค่ะ อันนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ได้ของกลับไปทุกชิ้นแน่นอนเลยค่ะซูซานนะคะ จะพามาพบกับพี่มนชัยค่ะ ซึ่งเป็นเซลล์ศูนย์ D-Max นะคะ อยู่ที่พระประแดง วันนี้เราจะมาสอบถามพี่มนชัยนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาติดตั้งกับ RAKUDA เพลาลอยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ซูซานขอสวัสดีพี่มน
ครับสวัสดีครับ
มนชัยหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่มนชัย RAKUDA สาขาตลาดน้อยหายากไหมคะ
ครับผม ครับ หาไม่ยากครับ
อ๋อ มาสะดวกอยู่เนาะพี่เนาะ
มาสะดวกมาง่ายครับ
ค่ะ ของเราอะพี่มนชัยมีสองสาขานะคะมีตลาดน้อยแล้วก็ตลาดไทยถ้าสมมติว่าลูกค้าที่มาจากศูนย์ของพี่มนชัย
ครับ ครับ ครับ
สนใจอยากจะมาติดตั้งทำช่วงล่างทำเพลาลอยแบบแบบคันนี้เนาะ
ครับ ครับผม
อ่าพี่มนชัยก็อาจจะแนะนำมาได้ทั้งสองสาขาเลย
ครับ
งั้นซูซานขออนุญาตสอบถามพี่มนชัยนิดนึงว่าทำไมถึงแนะนำลูกค้าให้มาติดตั้งกับทางเราคะ
ครับ ก็เห็นในเพจครับ ก็เห็นมีคนมาติดตั้งมาทำเยอะนะครับ
ค่ะ โอ
ก็เชื่อมั่นว่าคุณภาพดี
้ โอเค
นะครับ มั่นใจก็เลยแนะนำลูกค้ามาครับ
ค่ะ โอเคค่ะยังไงถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนสนใจหรืออยากจะออกรถอะค่ะอ่าซูซานขอแนะนำเลยนะคะเป็นศูนย์อ่าอีซูซุค่ะของสาขาพระประแดงค่ะก็จะพบกับ
ครับ
เซลล์น่ารักน่ารักอะค่ะคือพี่มนชัยเลยถ้าใครสนใจอยากจะออกรถอะค่ะตอนเดียวนะคะเพื่อที่จะเอาไปบรรทุกหนักทำตู้ทึบคอกซิ่งก็แนะนำเลยค่ะไปหาพี่มนชัยเดี๋ยวพี่มนชัยก็จะแนะนำมาติดตั้งกับทางเราก็จบครบเซ็ตพร้อมวิ่งเลยค่ะถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักหาทางพี่มนชัยหรือจะติดต่อมาทางซูซานให้แนะนำเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
ISUZU D-MAX ก็ได้นะคะยังไงก็ฝากทั้งศูนย์ ISUZU D-MAX สาขา
พระประแดง
พระประแดงนะคะพี่มนชัยค่ะเซลล์หน้าตาดีคนนี้แล้วก็ฝาก
ครับ
RAKUDA เพลาลอยค่ะกับเซลล์ซูซานคนนี้ด้วยนะคะยังไงไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
Voted. I swear to God, I've been at it for a minute. Climbing to the top, and this music was my ticket. Found a way to grind, turn a passion to a business, no limit. I'ma get it, having millions as a witness. Uh, I'm addicted to winning, living up every single day. I'll be fighting and building up in a million different ways. I don't think I can stop, I think I need the chase. I love the race, and I'm running till I'm first place.